สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MoondragonTarot นะคะ ในคลิปนี้เราก็จะมาทำคลิปที่เกี่ยวกับบ้านนะคะ คุณจะมีบ้านเป็นของตัวเองไหมนะคะ มีแล้วเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้กองที่หนึ่งนะคะ กองที่สอง กองที่สาม ให้ตั้งสมาธิดีๆนะคะ หลับตาก่อนก็ได้ แล้วหายใจเข้าลึกๆนะคะ แล้วก็ตั้งสมาธิ แล้วค่อยๆลืมตาขึ้นมาเลือกกองไพ่ที่ดึงดูดสายตามากที่สุดค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวกองที่หนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตัวตนของคุณหรือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ มีอะไรบ้างนะ ไพ่เซตแรกนะคะ อัศวินเหรียญ The Empress The Emperor หกดาบค่ะ เก้าเหรียญ สามดาบ ถึงแม้ว่าชีวิตคุณนะคะจะดูเหมือนไม่ได้ต้องการอะไรที่มากมายเท่าไหร่นะคะ คุณพอจะมีโอเคในระดับของคุณที่คุณต้องการและคุณพอใจแล้วนะคะ แต่ว่าเหมือนบางสิ่งบางอย่างมันยังไม่ค่อย มันยังไม่ค่อยถูกใจอะค่ะ บางสิ่งบางอย่างมันดูขาดหายไป มันดูเหมือนกับ เหมือนกับเต็มแล้ว แต่ว่าในใจค่ะ บางครั้งบางทีรู้สึกเหงา รู้สึกเคว้ง แล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่าต้องการอะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะ คุณอาจจะรู้ใจหรือไม่รู้ใจก็ได้ เพราะชาวกองที่หนึ่งเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างเป็นคนมั่นใจในตัวเองอยู่แล้วนะคะ เป็นคนที่ ถ้าเกิดว่า ไม่ได้แบบเศร้ามากจริงๆ หรือว่าไม่ได้เดือดร้อนมากจริงๆ จะไม่ค่อยอ้าปากบอกใครอะค่ะ จะเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บความรู้สึก เก็บความ เก็บความอยาก เก็บความอะไรไว้ในใจอะค่ะ นอกจากว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็น หรือว่าเป็นอะไรที่คุยกับเพื่อนฝูง เป็นเรื่องทั่วไปอะไรแบบเนี้ย คุณก็จะเป็นคนที่ชอบเข้าสังคมอยู่เหมือนกันนะคะ ในบางโอกาสเท่านั้นนะ เพราะว่า ถ้าเกิดเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องส่วนตัวจริงๆ หรือเป็นเรื่องที่อยู่ภายในความรู้สึกของคุณนะคะ คุณจะไม่ค่อยเปิดเผยความในใจให้ใครรู้ได้ง่ายๆนะคะ อาจจะเป็นคนที่เข้าถึงยากใน ในตัวตนของคุณจริงๆอะค่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีใครเข้าถึงตัวตนของคุณมากนักนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ในไพ่เซตที่สองนะคะ ว่า ถ้าเกิดคุณยังไม่มีบ้านนะคะ หรือคุณต้องการจะได้บ้านเพิ่มนะคะ คุณจะมีโอกาสได้ไหม สิบถ้วยค่ะ สิบดาบ The Fool ค่ะ สิบเหรียญ ราชินีไม้ สามดาบมาอีกแล้ว เก้าดาบค่ะ สามเหรียญ อ่า มีโอกาสได้อยู่นะคะ แต่มันค่อนข้างยากอะค่ะ มัน มันจาก มาจากเงินที่คุณเก็บหอมรอมริบนะคะ มาจากการทำงาน ไม่ได้มาจากแบบว่าโชคช่วยหรืออะไรแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็โอกาสที่จะได้อะค่ะ มันน่าจะค่อนข้างนานเลยอะค่ะ เพราะว่ามันจะมีปัญหา มีอุปสรรค มีนู่นนี่นั่นเข้ามาค่ะ แล้วตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าอยากได้นะ แต่ว่า ยัง ยังอยู่ที่อื่นได้ ยัง ยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่เรื่องจำเป็นที่คุณจะต้องรีบร้อนหาภาระเพิ่มอะไรแบบนี้ค่ะ คือ ถ้าถามว่ามีโอกาสได้ไหม ตามคอนเซปต์นะคะ ตามคอนเทนต์ก็คือมีโอกาสได้ แต่บอกเลยว่าโอกาสนั้นอ่ะ มันยากอะค่ะ มัน มันเปอร์เซ็นต์ต่ำมากอะค่ะ ที่คุณจะได้ เพราะว่า คุณนะคะ ค่อนข้างที่จะไม่ชอบอะไรที่ทำ ทำแล้วรู้สึกหนักใจขึ้นอะไรแบบเนี้ย คือถ้าเกิดว่ายังรู้สึกแบบนี้อยู่อะค่ะ คุณก็จะยังไม่ได้นั่นเองอะค่ะ ก็คือที่พูดมาทั้งหมดมันขึ้น มันล้วนขึ้นอยู่กับสภาพจิตใจ แล้วก็สภาพคล่องของคุณจริงๆแล้วว่าคุณต้องการจะเปย์ในเรื่องของบ้านมากน้อยแค่ไหนนะคะ อืม ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในชุดที่สามว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านใหม่นะคะ อยากจะสื่อว่าอะไรบ้างนะคะ อารมณ์แบบ หน้าไพ่นี้นะคะ ชุดนี้คำถามนี้ก็จะอารมณ์เทาๆเหมือน To the Sea เนี่ยค่ะ The Star ค่ะ อัศวินไม้ แปดถ้วย ห้าถ้วยค่ะ Temperance The World โอเค ไพ่ออกมาชัดเจนนะคะว่า ไม่ต้องห่วงนะคะ ให้สบายใจไปก่อน ถ้าเกิดว่าถึงเวลาค่ะ ถึงเวลาเมื่อพร้อมอะค่ะ ดวงมันจะเปลี่ยนแปลงให้อีกรอบนึงอะค่ะ ถ้าเกิดว่าตอนนี้มันมีการไม่สบายใจหรือว่าเร่งรีบ หรือว่าอะไรที่ยังไม่พร้อมอะค่ะ อย่าเพิ่งเอานะ เพราะว่าถ้าเอาแล้วมันจะเกิดเรื่องทุกข์ใจหนักใจอะค่ะ แล้วอาจจะต้องสูญเสียไปอะค่ะ เขาเรียกว่าเหมือนกับได้มาก็จริง แต่ว่าเราอาจจะผ่อนไม่ไหว หรือว่ามันมีเหตุทำให้เราต้องสูญเสียสิ่งที่เราได้ครอบครองแล้วอะ ประมาณเนี้ยค่ะ ก็คือแต่ถึงยังไงนะ ดวงมันก็บอกว่าได้แน่นอน เอาไว้รอพร้อมก่อนทีเดียวแล้วค่อยซื้อดีกว่านะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับกองที่หนึ่งก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าใครชอบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวกองที่สอง เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะ ว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอก หรือว่าสิ่งที่เป็นตัวตนของคุณนะคะ หรือว่าอะไรก็ตามที่จะออกมาในหน้าไพ่นี้นะคะ หน้าไพ่แรกนะคะ Hierophant แปดดาบ ราชินีถ้วย สี่เหรียญค่ะ เจ็ดไม้ Justice การขอพรนะคะ การสวดมนต์ การไหว้พระ เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะคะ แต่ในบางครั้งบางทีนะคะ การที่สวดมนต์ขอพรแล้วคาดหวังต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากเกินไป มันค่อนข้างที่จะไม่ได้นะคะ ไม่ได้แล้ว บุญที่ได้ทำอะค่ะ มันจะผลิดอกออกผลได้ช้าด้วยนะคะ เหมือนกับว่าเราทำบุญหวังผลอะไรแบบนี้ค่ะ มันจะทำให้คุณนะคะ พลาดในสิ่งที่คุณต้องการ แล้วมันก็จะทำให้สถานการณ์ที่เข้ามาหาคุณนะคะ มันกลายเป็นว่าแทนที่จะโชคดี แต่ว่าถ้าเกิดว่า มีการคาดหวังหรืออะไรแบบนี้มากเกินไปอะค่ะ โชคที่คุณจะได้อะ มันอาจจะไม่ได้ดีเหมือนที่ตอนแรกว่าจะดีแล้วอะค่ะ ไพ่ได้ขึ้นมาบอกถึงลักษณะของการ เหมือนการขอพร หรือว่าเป็นความเชื่อนะคะ อะไรต่างๆนะคะ ที่คุณกำลัง ที่คุณกำลังเชื่อ หรือคุณกำลังสวดมนต์ หรือคุณกำลังคาดหวังผลลัพธ์บางอย่างนะคะ ในที่นี้กองที่สองนะคะ ให้คุณทำใจให้สบายปล่อยวางก่อนค่ะ ปล่อยวางแล้วคิดในแง่บวก ยังไงต้องได้แน่นอนนะคะ ให้คิดแบบนี้นะว่ายังไงฉันต้องได้เมื่อถึงเวลาที่สมควรฉันต้องได้แน่นอนค่ะ แล้วมันก็ดูเหมือนว่าคุณก็จะได้จริงๆนะคะ อันนี้คือไม่ได้พูดให้ความหวัง แต่ว่าถ้า Hierophant กับ Justice มาเนี่ย เราให้เราๆเนี้ยค่ะ คือมันได้ แต่คุณต้องเหมือนกับต้องปล่อยวางจิตใจซะก่อนนะคะ อย่ามีความเครียด อย่ามีความกังวล อย่ามีความคาดหวัง ไม่ใช่ว่าสวดมนต์ทุกวันแล้วคุณขอพรอย่างนี้ แล้วคุณคาดหวังทุกวัน แล้วคุณแบบว่าขอพรหลายๆอย่างอะไรแบบนี้ค่ะ มันมีโอกาสที่คุณจะไม่ได้เลยอะค่ะ เพราะว่ากองที่สอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะ ท่าน ท่านออกมาไกด์ว่าคุณอาจจะเยอะเกินไปนิดนึงนะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่ต่อไปค่ะ คุณจะได้บ้านไหมนะคะ ชาวกองที่สองจะได้บ้านไหมคะ ชาวกองที่สอง จะได้มีบ้านเป็นของตัวเองไหม High Priestess ห้าถ้วยค่ะ สิบไม้ The Tower แปดถ้วย สามไม้ เด็กไม้ แปดไม้ค่ะ เอ่อ ได้ไม้ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วได้ The Tower มาอีก แต่มันไม่ได้แย่ตามหน้าไพ่นะคะ มันหมาย มันบ่งบอกถึงว่า คุณนะคะ คือจริงๆแล้วอ่ะมีโอกาสที่จะได้นะ แต่ว่าเหมือนกับต้องทำให้ถูก เหมือนที่บอกตอนแรกในหน้าไพ่แรกอะค่ะ คือความเพียรของคุณน่ะมีโอเคแล้วล่ะ อย่างเงี้ย เท่าที่ทำอยู่ในตอนเนี้ย คือโอเคพอได้ แล้วก็มันก็ถือว่าดีอะค่ะ มันก็เกินครึ่งบวกไปอะค่ะ แต่ทีนี้นะคะ การที่ ไพ่มันขึ้น High Priestess มาอีกแล้ว มันหมายถึงแบบเวลาที่คุณขอพรหรืออะไรแบบนี้ค่ะ ก็คือบางทีอะการสื่อหรือการใช้คำพูด หรือว่าเป็นความคิดความคาดหวังอะไรในใจของคุณอะ บางทีมันเยอะเกินไปอะที่ไพ่ขึ้นมาค่ะ คือเหมือนที่บอกไปนะว่า The Tower อันเนี้ยก็คือแปลว่าถ้า ถ้ายังเป็นอยู่แบบนี้อะค่ะ แทนที่มันจะได้สิ่งที่ดีกว่า มันกลับกลายเป็นว่าเสมอตัว หรือว่าได้ได้น้อย ได้ ได้น้อยกว่าครึ่งอะไรแบบนี้ แต่ว่าไปสุดท้ายยังโชคดีนะคะ ที่ได้เด็กไม้แล้วก็แปดไม้มา ก็หมายความว่าถ้าคุณมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้อะค่ะ มันอาจจะดีขึ้นแบบติดจรวดเลยอะ เพราะว่าแปดไม้กับ เด็กไม้เนี่ยค่ะ คือการเดินทาง คือ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะคะ บวกกับชาวกองที่สองเป็นคนที่เชื่อมต่อหรือว่าสามารถพูดคุยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้อยู่นะคะ ชาวกองที่สองคือเป็นคนที่ มี sixth sense มีจิตสัมผัสนะคะ แล้วก็ในบางครั้งบางทีอาจจะรู้สึกหรือว่าสัมผัสอะไรบางอย่างในบริเวณบ้าน หรือว่าในที่ต่างๆที่มีความเงียบมีความสงบอย่างเงี้ยค่ะ คุณอาจจะรู้สึกอะไรบางอย่างว่า มันมีอะไรอยู่ใกล้ๆนะคะ แต่ว่าคุณอาจจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะคะ ชาวกองที่สองเนี่ย เอ่อ นอกเรื่องนิดนึงคือ ส่วนหนึ่งนะคะ ส่วนหนึ่งจะเป็นคนที่มีเซนส์มาตั้งแต่เดิม แต่ส่วนมากชาวกองที่สองเป็นคนที่มีเซนส์เพราะการนับถือการบูชานะคะ แล้วก็มีเซนส์มาจากการเพียรพยายาม การ การแบบ การไม่ลดละที่จะเชื่ออะไรแบบนี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็น เป็นการเริ่มต้นที่ดี เป็นอะไรที่มันดี แค่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนิดเดียวเท่านั้นตามที่บอกไปในหน้าไพ่แรกนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติม หรือเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านใหม่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมนะคะ เก้าถ้วยค่ะ ราชินีถ้วย หกเหรียญ The Moon Hierophant หนึ่งไม้นะคะ อ่า อย่างที่บอกไปนะคะ สามหน้าไพ่ออกมาเหมือนกันนะคะ คำตอบเหมือนกัน ถึงแม้หน้าไพ่จะต่างกัน แต่มันขึ้นอยู่กับความศรัทธา ความเชื่อนะคะ การมองโลกในแง่ดี การ การหวังผลลัพธ์ในแง่ดีโดยไม่คาดหวังอะค่ะ ก็ อืม ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ มันเหมือนเดิมอะค่ะ แค่ให้เปลี่ยนทัศนคติ เปลี่ยนมุมมอง แล้วผลลัพธ์อะค่ะ มันจะได้อย่างที่ต้องการ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดลบันดาลให้นะคะ แล้วส่วนหนึ่งเป็นสิ่งที่คุณคู่ควรที่จะได้รับอยู่แล้วนะคะ มันเป็นผลแห่งความภาคเพียร เป็นผลแห่งการที่ว่าคุณทำดี คุณเป็นคนที่มีจิตใจดีอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือผลลัพธ์ที่ได้ คุณจะได้บ้าน แต่ให้เปลี่ยนทัศนคติแค่นั้นเองนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวกองที่สามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวตนของคุณเบื้องต้นกันก่อนนะคะ หรือว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเบื้องต้นมีอะไรบ้างนะคะ สำหรับในหน้าไพ่แรก Justice The Star ค่ะ โอ้ ไพ่สวยค่ะ ไพ่สวย Emperor อีก อื้อหือ สี่เหรียญค่ะ ราชาไม้ สี่ไม้ เออ สี่ดาบค่ะ ขออภัย ทีนี้นะคะ ชาวกองที่สามค่ะ ตัวตนของคุณค่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างซีเรียสจริงจังนะคะ เป็นคนที่มุ่งมั่น เป็นคนที่มีความพยายามค่ะ อันไหน อ่า มีความคิดที่ว่าแบบ อันไหนถูกก็ว่าไปตามถูก อันไหนผิดก็ว่าไปตามผิดอะค่ะ เป็นคนที่ไม่ค่อยจะตึง เอ่อ เป็นคนที่ตึงเกินไป ไม่ค่อยจะหย่อนนะคะ เอ่อ เป็นคนที่ เอ่อ ชอบมองไปในเรื่องของอนาคตมากกว่าค่ะ ชอบไปในเรื่องของอนาคต ปัจจุบัน ไม่ค่อยจะมองย้อนไปในอดีตเท่าไหร่นะคะ เพราะคุณคิดว่าคุณทำดีที่สุดแล้ว ทุกวันนี้ที่เป็นอยู่ ทุกวันนี้ที่ทำอยู่อะค่ะ คุณมั่นใจว่ามันเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด ทางเลือกที่ใช่ที่สุด แล้วก็ ก็เหมือนเดิมนะคะ ชาวกองที่สอง ชาวกองที่สาม ก็เป็นผู้ที่ชอบในการเก็บตัว เก็บเงียบ เป็นนักวางแผน เป็นนักที่ชอบอยู่สันโดษมากกว่าอะไรแบบนี้นะคะ ไม่ค่อยชอบเข้าสังคมมากเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบนั่งสมาธิ หรือถ้าเกิดใครไม่ได้นั่งสมาธิเลยนะคะ ก็เป็นคนที่ชอบเป็นโลกส่วนตัวค่ะ โลกส่วนตัวสูง ชอบอยู่คนเดียว เป็นคนที่อารมณ์สุนทรีอยู่เหมือนกันนะ ในบางครั้งบางทีก็คือชอบฟังเพลง หรือว่าชอบอยู่ในที่ที่ไม่ได้สว่างมากอะค่ะ อยู่ในที่ที่แบบไฟสลัวๆอะไรแบบนี้ คุณจะรู้สึกผ่อนคลายมากๆเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ในหน้าไพ่ถัดไปว่าคุณจะได้บ้านเป็นของตัวเองไหมนะคะ Hierophant ค่ะ <coughs> ราชินีดาบค่ะ อัศวินเหรียญ เก้าดาบค่ะ Judgment ห้าเหรียญ เด็กดาบค่ะ แปดดาบ ทำไมไพ่ปิดท้ายเป็นอย่างนี้สองแถวเลยอะค่ะ แต่ว่ามันคล้ายๆกับไม่เชิงบ้านนะคะ ถ้าเกิดว่าชาวกองที่สามเนี่ย เอ่อ มันมี มันมี มันมีสองส่วนคือคนที่จะได้บ้านหรือว่าซื้อที่ทางนะคะ หรือว่าคนที่แบบอยู่เป็นอพาร์ตเมนต์หรือคอนโดอย่างเงี้ย จะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากกว่าค่ะ จะเป็นแบบห้องเช่าก็ได้ แต่ว่ามันไม่ใช่บ้านนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณอยากได้บ้านน่ะ คุณขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถืออยู่ได้นะคะ ถ้าคุณบูชาหรือคุณไหว้สวดบทมหาจักรพรรดิทุกวัน หรือว่าคุณปฏิบัติ คุณนั่งสมาธินะคะ คุณสามารถอธิษฐานขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ว่า คุณต้องการอยู่ที่ที่ที่สะดวกส่วนตัวนะคะ อยู่ที่เป็นพื้นดินแล้วก็มีที่อะไรแบบเนี้ยมากกว่า แต่คุณต้องบอกสาเหตุไว้ด้วยนะคะว่าคุณอยากจะย้าย คุณอยากจะ เลื่อนขั้น เลื่อน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ เลื่อนระดับเลเวลที่พักนะคะ คุณอยากจะเลื่อนไปเพราะอะไร ถ้าเกิดว่ามันมาจากความคิดของคุณเป็น เอ่อ ชาวกองที่สามนี่ไม่ค่อย ไม่ ไม่ได้เป็นคนที่แบบโลภหรือว่าอยากได้อะไรอยู่แล้วนะคะ ให้คุณบอกท่านไปเลยนะคะว่าจริงๆแล้วอะทำไมคุณ คุณถึงจะอยากได้ ทำไมคุณถึงอยากได้ที่ใหม่ เพราะว่าอยากได้ทำเลอื่น หรือว่าอยากจะได้เพื่อที่จะสะดวกไปทำบุญ หรือว่าอยากได้เพื่ออย่างอื่นที่แบบที่มีประโยชน์ต่อตัวคุณมากกว่าที่เป็นอยู่ในขณะนี้อะค่ะ แล้วที่สำคัญน่ะมันต้องไม่เป็นภาระเพิ่มต่อตัวคุณด้วยนะคะ เพราะว่าชาวกองที่สามอะค่ะ ก็เป็นคนที่เป็นคนคิดเยอะ เป็นคนที่แบบ อย่างที่บอกไปตอนแรกเลยว่าเป็นคนจริงจัง เป็นคนซีเรียสนะคะ แล้วเป็นคนที่แบบ ต้องเป๊ะๆอะค่ะ คุณเป็นคนที่แบบ ถ้าเกิดว่ามันเกินความคาดหมาย หรือว่าอะไรที่ไม่เป็นไปตามคาดอะค่ะ คุณก็ค่อนข้างที่จะไม่สบายใจ แล้วก็มีความกังวลนะคะ ถึงผลลัพธ์ที่คุณไม่ได้คาดคิดไว้ตั้งแต่แรก มันจะเป็นแบบนี้ สรุปเลยนะคะว่า คุณจะได้บ้านไหม โอกาสที่คุณจะได้อะค่ะ มี แต่คุณต้องขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอานะคะ โอกาสที่จะได้เนี่ยก็สูงอยู่นะคะ ตีให้สัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ บวกค่ะ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะได้ แต่ไม่ได้ได้มาจากตัวคุณเอง หรือไม่ได้ ไม่ได้จะได้มาจากการที่คุณหานู่นนี่นั่นมาด้วยตัวเองอะค่ะ คุณจะได้จากความโชคดีที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาให้คุณไปเจอ แล้วมันจะมีเงินเข้ามาเองอะค่ะ ไม่รู้ว่าได้มาจากไหนเหมือนกัน แต่เงินน่ะจะวิ่งเข้ามาหาคุณเอง อาจจะเป็นงานที่เข้ามาเพิ่ม หรืออาจจะมีใครมาเสนออะไรให้ก็ได้ แต่มันเป็นโอกาสที่คุณจะได้รับเพิ่มอะค่ะ จากพรที่คุณขอนะคะ แต่อย่าลืมว่า อย่าตึงเกินไปนะ เพราะว่าถ้าตึงเกินไปอะ สิ่งผลลัพธ์ที่มันจะได้อะก็คือความเครียดที่เกิดขึ้นกับตัวคุณเองนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่หน้าไพ่สุดท้ายนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรเพิ่มเติม หรือว่าเจ้าที่เจ้าทางที่ใหม่นะคะ ที่คิดว่าจะได้ย้ายไปอยู่นะคะ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องการให้คุณน่ะไปอยู่ด้วยนะคะ อัศวินดาบค่ะ ห้าไม้ ราชาดาบ Hierophant หนึ่งถ้วย High Priestess เนี่ย อย่างที่บอกนะว่าให้ขอพรได้ ไพ่ก็ขึ้นมาจริงๆนะคะ ว่าให้ขอพร ให้สื่อถึงโดยตรงเลยอะ ไม่ต้องอ้อมค้อมเลยนะคะ แต่ว่าให้พูดหลายๆครั้งหน่อย แต่ว่าขอเป็นพรเดิมอะค่ะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะขอได้นะคะ ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเพศชายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ หรือว่าใครบางคนอาจจะบูชาพระพิฆเนศขอได้เหมือนกัน เทพสายกษัตริย์นะคะ ขอได้ทุกพระองค์เลยนะคะ ที่คุณนับถือบูชาอยู่เงี้ยได้หมดเลยนะคะ เทพสายกษัตริย์ก็สามารถมอบทรัพย์สินที่ดินหรือบ้าน หรือว่าตำแหน่งอะไรให้ได้เหมือนกันนะคะ แต่ก็ดูนิดนึงนะคะว่าคุณเนี่ยนับถือศรัทธาท่านเลื่อมใสท่านจริงๆหรือเปล่า หรือว่าแค่บางช่วงบางตอนเท่านั้น ให้เบื้องต้นเนี่ยให้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือมานานแล้วนะคะ ไม่ใช่ที่เพิ่งจะนับถือ เพราะว่าความเหมือนกับความสนิทหรือความใกล้ชิดกันนะคะ มันอาจจะยังไม่พอ มันเลยทำให้คุณเนี่ยได้พรที่ขอได้ช้านะคะ แล้วก็ชาวกองที่สามเป็นคนที่สื่อสารได้โดยตรงอยู่แล้ว ก็เลยอยากจะแนะนำว่าให้คุณเวลาแผ่บุญให้แผ่ถึงเจ้าที่เจ้าทาง แต่คิดว่าคุณก็คงทำอยู่แล้วนะคะ ก็เลยแนะนำ แนะนำเพิ่มเติมว่าให้ให้บอกท่านนะคะว่าขอให้เป็นสักขีพยานในการทำบุญครั้งนี้ เพื่อที่ข้าพเจ้านะคะจะได้ไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์นั้นองค์นี้ ขอให้พรของข้าพเจ้าที่ได้ขอไป ขอให้ท่านเป็นผู้รับรองว่าข้าพเจ้าได้กระทำดีกระทำชอบมา ตามที่ท่านได้เห็นสมควร ขอให้ท่านโปรดช่วยข้าพเจ้าด้วย อย่างนี้นะคะ ประมาณนี้คำพูดเปลี่ยนแปลงได้ตามคำพูดของคุณเลยนะคะ ก็กองที่สามนะคะ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ค่ะ ขอบคุณค่ะ